โอ้ทำสถิติครับสถิติพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับโอเดการ์ดโดนถอดก่อนพักครึ่งเนี่ยสามนัดติดนะครับ มาร์ตินโอเดการ์ดตัวรุกกัปตันทีมอาร์เซนอลครับเป็นผู้เล่นคนแรกที่โดนเปลี่ยนออกก่อนพักครึ่งในการลงเล่นพรีเมียร์ลีกสามนัดติดต่อกันขณะที่มิเกลอาร์เตต้าเผยอาการเจ็บลูกทีมเนี่ยไม่สู้ดีเท่าไหร่นะครับ เกมเมื่อคืนที่ผ่านมาครับอาร์เซนอลเปิดบ้านชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดสองประตูต่อศูนย์โดยโอเดการ์ดครับมีอาการเจ็บถูกสั่งถอดตั้งแต่นาทีที่สามสิบนะครับ พรีเมียร์ลีกสองนัดก่อนครับโอเดการ์ดได้ลงสนามก็คือเกมชนะนิวคาสเซิล สองหนึ่ง เกมชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ สามศูนย์ ซึ่งเขาโดนเปลี่ยนนาทีที่แปดในเกมกับนิวคาสเซิลแล้วก็นาทีที่สิบแปดนะครับกับทางฟอเรสต์ อาร์เตต้ากล่าวถึงอาการล่าสุดของลูกทีมวัยยี่สิบหกปีอย่างมาร์ตินโอเดการ์ดเขาบอกว่า โอเดการ์ดมีจังหวะเข่าประทะกับเขาคู่แข่งและเขารู้สึกไม่สบายทันที ผมเพิ่งคุยกับโอเดการ์ดและเขาไม่ได้มองในแง่ดีเกี่ยวกับมันตอนนี้เขาใส่เครื่องป้องกันและเราต้องรอดูผลตรวจจากทีมแพทย์ เดแคลนไรซ์อีกหนึ่งมิดฟิลด์คนสำคัญทำประตู หนึ่งศูนย์ เหนือเวสต์แฮมนะครับแต่มีอาการเจ็บเช่นกันโดนเปลี่ยนนาทีที่เจ็ดสิบเก้าอาร์เตต้าก็กล่าวต่อบอกว่า ไรซ์ไม่โอเคเพราะเขาขอให้ผมเปลี่ยนออกมันน่าจะเสียดาย อืมเขาเจ็บหลังและไม่สามารถเล่นต่อได้นั่นเป็นเรื่องผิดปกติสำหรับดีแคนไรซ์ดังนั้นเราจะประเมินอาการของพวกเขานะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของมิเกลอาร์เตต้านะครับกลายเป็นสถิติที่ไม่ดีเอาซะเลยนะครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษโอเดการ์ดครับโดนถอดก่อนพักครึ่งเนี่ยสามนัดติดนะเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับ โอ้โหเหมือนจะเรื้อรังนิดหน่อยนะเดี๋ยวก็ต้องไปตามรอดูครับ ก็อย่างที่อาร์เตต้าบอกว่าเอ้ยอาการไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับรอผลตรวจจากทีมแพทย์แล้วกัน ว่าจะเจ็บหนักเจ็บเบาแล้วพักยาวมากน้อยขนาดไหนนะหรือว่าไม่ได้เป็นอะไรมากก็ขอภาวนาว่าอย่าให้เป็นอะไรมากนะครับขอให้ไม่เจ็บมากแล้วกันสำหรับมาร์ตินโอเดการ์ดเอาใจช่วยครับรวมไปถึงดีแคนไรท์ด้วยนะฮะ รอดูครับพี่น้อง